ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่างอุดนะครับ วันนี้ก็ไป เดินร้าน ขายของเก่านะครับก็ไปเจอ เครื่อง เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับเป็นงานเทียบนะครับ ดูจากสภาพแล้วนะฮะ ก็ มีอย่างนี้นะครับ เสื้อเป็นเสื้อเทียมนะครับไม่แท้แต่ว่าเห็นในสภาพมันดีแล้วก็โอเคนะก็เลย ขอซื้อมานะครับ โดยรวมแล้วก็ ประมาณนี้นะ ทีนี้ ช่างอุดไปก่อนจะเอามาก็ดึงแล้วนะดึงแล้วนะครับ โอ้ ก็ โอเคนะถือว่า ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยนะฮะแรงอัด ทีนี้ อยู่ร้านนั้นไม่มีนะขาด ถือว่าใช้ได้ได้มาราคา ไม่แพง ว่าจะมาล่อน้ำมันนะว่าจะมาฉีดน้ำมันเข้าตรง คาบูมันนี่นะครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดู ดูกำลังอัดมันนะว่า มันควรจะ ปั้นต่อไหมหรือว่ากลับที่เดิมนะกลับที่เดิมก็คือ กลับไปร้านขายของเก่าเหมือนเดิมนะครับ อาการนี้นะถ้าดูคร่าวๆนะ น่าจะซีลนะครับมันมีซีลตัวหนึ่งอยู่ หลังคลัตช์นี่เนาะอาจจะ มีซีลสองตัวอยู่นี่ฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่ง ลานดึงสตาร์ทฝั่งหนึ่ง พอดูจากรอยร่องรอยแล้วนะครับเนี่ยร่องรอยที่เป็น เนี่ย ครับมันน่าจะเกิดการ ซีลอาจจะแค่ซีลรั่วนะครับ ซีลข้างข้อรั่ว รั่วกี่ข้างเนี่ยข้างนี้ก็ ดูจากสภาพแล้วน่าจะรั่วนะ มันก็เลย ดูจากรอยขันน็อต ก็มีรอยรอยขันแล้วนะ มีรอยขันอยู่ แต่ไม่เยินมากนะครับ ดูข้างล่างนี้ก็เหมือนเอาอะไรมาอุดไว้หรือเปล่า อ่ะเรามาลองกันดูนะครับ ถ้าเครื่อง ถ้าเราล่อน้ำมันนะการล่อน้ำมันก็หมายความว่าอย่างนี้อธิบายก่อนนะ เราล่อน้ำมันหมายความว่า เราใช้น้ำมันเนี่ยครับน้ำมันเบนซินเนี่ย ฉีดเข้าไปในปากคาบูนะครับผม ทีนี้ถ้าเครื่องมันติดนะครับ ถ้าเครื่องมันติด มันก็ควรจะปั้นต่อ ถามว่ามันติดขนาดไหนนะครับ มันก็ติดแบบเบิ้ลนะครับ มีเสียงแบบลากยาวนะครับ มันก็แสดงว่าลูกเสื้ออะไรก็ข้อยังดีนะ ก็ พูดได้ง่ายว่าเครื่องไหนล่อติดก็เครื่องนั้นน่าปั้นนะครับ อาจจะไม่เต็มร้อยนะล่อติดนี่ก็อาจจะ ใช้ตัดยงตัดหญ้าได้นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้า แบบว่าล่อติดเสียงมันรอบแบบ drop ลงอย่างนี้เสียงมันติดแต่ดังสั้นเนี่ยก็คือ สภาพลูกแหวนอาจจะ แหวนอาจจะหลวมนะครับ อาจจะแค่แหวนหลวมอาจจะ เสื้ออาจจะไม่มีรอย จะให้ดีควรจะเปิด นะครับ เปิดตรงหลีดตรงนี้นะครับ ดู มันจะมีคาบิวแล้วก็มีหลีดตรงนี้นะฮะ แล้วก็แล้วก็ดูลูก ว่ามันเป็นรอยอะไรไหมนะ ขั้นแรกเราจะเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ เช็คเบื้องต้นก่อนว่าเสื้อ อ่าของ เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง งาน งานเทียบนะครับ งานหมวยเนี่ยมันจะโอเคไหม จะหยดน้ำมันนะครับสักสองสามหยดนะครับหนึ่งสองสามโอ้เยอะเยอะเยอะ เยอะเนี่ยมันก็ไม่ติดนะครับ เมื่อกี้ มันแบบว่ามัน ภาษาอีสานมันลวงนะครับผม มันก็ นั่นนะ โอเคมาลองดูกันเลยนะครับ ดึงแบบนี้แหละเอียงๆนี้นะ การดึงก็ดึงแบบ โอ้ แน่นอนเลยครับผม เมื่อกี้นี่เสียงแบบ แอนขึ้นนะครับ คือเครื่องตัวนี้ บอกได้เลยว่าหน้าปั้นนะหน้าปั้น เพราะว่าเสียงเครื่องมันแบบเอาใหม่ไม่รู้จะติดไหมนะเพราะว่าอาจจะมีน้ำมันเหลือเนาะที่จริงมันไม่เหลือแล้วล่ะ หยดใหม่นะ ฟังเสียงใหม่นะครับมันดังมันดังขึ้นเลยนะ พวกอื่นเราก็ พวกคาบิวพวกอะไรเราอย่าไปสนใจมัน เราขอให้มันแบบดึงขึ้นนะ ลานเกาะก็ดีนะฮะ เอาใหม่เนาะหนึ่งสองสาม เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่ เก็บครับหน้าปั้น สำหรับเพื่อนๆที่ไป เดินแถว ร้านนะครับร้านรับซื้อพวกของเก่าของอะไรเห็นมาในสภาพนี้นะ ที่มันไม่แพงนะครับเก็บไว้เลยนะครับผม ซื้อมาค่าช่างกิโลก็ไม่กี่บาทแล้วครับผมตัวนี้ก็ได้มา แค่ เพื่อนขายให้ร้อยเดียวนะครับเนี่ย เพื่อนขายให้มาร้อยเดียวก็มา อาจจะมา หาขายคันเร่งคาบิวลูกชัก ใส่นิดๆหน่อยๆก็ทำงานได้แล้วครับตัวนี้ เหมือนแผ่นกรองอะไรนี่มาเงี้ยอ๋อ ที่จริงมันมีฝาปิดตรงนี้เนาะแผ่นเนี่ย แต่ทีนี้มันปิดไว้ อ่ะน่าสนครับผม น่าไปปั้นต่อ หาแค่ถังน้ำมันมาใส่ แล้วก็ ตัวนี้เป็นคัดใหญ่นะครับ เป็นคัดใหญ่คัดใหญ่คัดเล็กก็จะ คัดใหญ่ก็คือมุมเนี่ยนะมุมหนึ่งสองสามสี่สี่มุมเนี่ย ถ้าวัดทะแยงมันจะเท่ากันหมดเลยนะเท่ากันทั้งสี่ด้านนะถ้าเราวัดตรงนี้ วัดตรงนี้มันจะเท่ากัน คัดใหญ่นี่เคยวัดไว้น่าจะอยู่ที่เจ็ดเซนนะครับจากนี่มาถึงนี่เจ็ดเซน ถ้าเป็นคัดเล็กมันก็จะอยู่ประมาณห้าเซนกว่าๆนะครับ ระหว่างรูน็อตเนาะ เนี่ยเห็นไหมขนาด ขนาดผมดูแล้วว่าซีลมันอาจจะรั่วนะครับ ซีลข้างข้อมันอาจจะรั่วแต่ว่า ล่อน้ำมันแล้วก็ ติดนะครับติดเฉยเลยโอ้อย่างนี้ น่าปั้นครับผม ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนช่างหรือ เพื่อนๆที่ผ่านไปร้านรับซื้อของเก่าก็ เห็นสภาพแบบนี้ก็ อย่าเลื่อนผ่านนะครับเอาเลยครับผม เนี่ย เนี่ย แรงอัดนี่น้ำมันมันหมดแล้วครับผมไม่ได้ล่อต่อเมื่อกี้ล่อติดเนาะ เดี๋ยวเวียงว่างจะปั้นนะครับก็หาถังน้ำมันมา อาจจะหาถังน้ำมันมาอาจจะมาเปิด เปิดคาวิวให้เพื่อนๆได้ชมว่า ดูรอยดูลูกมันยังดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับสวัสดีครับ